เนื้อประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เป็นหินเลย เหมือนหินเลยเนาะ
อืมเป็นแร่ธาตุ
มันน่าจะหวานไปมันน่าจะอยู่แบบไม่ได้ละลายในครั้งเดียวนะฮะ จะมีมีฝอยให้นะฮะ มีฝอยอยู่ข้างใน
ฝอยคือ
เอาแถวบ้านนุกเขาเรียกอะไรฮะฉลากใช่ไหม
ฉลากฉลาก <chuckles>
มีฝอยให้
ข้อบ่งชี้
ข้อบ่งชี้
<chuckles> แถวบ้านแม่นุชเรียกฝอย <chuckles>
บ้านแม่นุชอยู่ไหนฮะ
อยู่ชัยนาท
ฝอยนะผมก็เลยฝอยตามเขาครับ
เออฉลาก ฉลาก
นี่มีของเด็ดมาแนะนำครับตัวนี้กำลังจะหวานพอดีเลยนะครับ มันชื่อแม็กซันนะครับ นี่แกะแล้ว เดี๋ยวเรามาก่อนที่เราจะมาดูเนื้อเรามาดูสรรพคุณก่อน ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่นี่คือสรรพคุณนะครับ แม็กซันโพลีฮาไลท์ร้อยเปอร์เซ็นต์สารปรับปรุงดินนะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมของลำไยแต่ละแปลงก็โดนคล้ายๆว่าศึกสงครามมามากโขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารทางดิน
โดนมาหนัก
โดนยาฆ่าหญ้า จริงๆแล้วการหว่านปุ๋ยทางดินทุกๆ ครั้งคือการทำลายระบบ ระบบจุลินทรีย์ในดินอะไรด้วยซ้ำไปด้วยนะครับ ทุกๆ ครั้งที่หว่านปุ๋ยทางดินนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาสารปรับปรุงมาดินมาเติมนะครับ เหมือนการย้อนอดีตดินมีอะไรบ้าง แคลเซียมครับ ในรูปแบบของแคลเซียมออกไซด์ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โหแคลเซียมสูงนะ
โอ้ แคลเซียมสูง
นะครับกำมะถันในรูปของซัลไฟด์มีกำมะถันถึง สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โพแทสเซียมในรูปแบบของโพแทสเซียมออกไซด์นะครับ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แมกนีเซียมทำให้ใบเขียวนะฮะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักนะครับ ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ มีกระสอบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ นี่เลย โอ้โห เราจะหว่านต้นละประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ นี่ แต่ผมก็ไม่ได้กะหรอกว่าหนึ่งกิโลมันเท่าไหร่ ผมคิดว่าหว่านทั่วๆไป เพราะว่ามันเป็นแร่ธาตุธรรมชาติอะได้เยอะก็ไม่มีข้อเสีย เนื้อประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เป็นหินเลย เหมือนหินเลยเนาะ
อืมเป็นแร่ธาตุ
มันน่าจะหวานไป มันน่าจะอยู่แบบไม่ได้ละลายในครั้งเดียวนะฮะ อยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเทแล้วไปหว่านกันดีกว่า
เป็นแร่ธาตุอะเนาะ
นะครับแร่ธาตุธรรมชาตินี่ฮะ นี่ก็จะมีมีฝอยให้นะฮะ มีฝอยอยู่ข้างใน
ฝอยคือ
เอาแถวบ้านนุกเขาเรียกอะไรฮะฉลากใช่ไหม
ฉลากฉลาก <chuckles>
มีฝอยให้
ข้อบ่งชี้
ข้อบ่งชี้
<chuckles> แถวบ้านแม่นุชเรียกฝอย <chuckles>
บ้านแม่นุชอยู่ไหนฮะ
อยู่ชัยนาท
ฝอยนะ ผมก็เลยฝอยตามเขาครับ
เออฉลาก ฉลาก
เฮฮะ น่าจะหนักว่ะ เอาไปทีละครึ่งดีกว่าครับ
พักนี้หว่านปุ๋ยบ่อยเนาะ
ครับ โอ้ย เฮ้ย หนักว่ะ เฮ้ย
หนักไหมหนักกว่าปกติเหรอ
หนัก หนักกว่าปกติ
เนื้อเขาแน่นเนาะ
ได้แล้วขนมาซะเยอะเลยเทกลับคืนได้ไหมเนี่ย
ได้เหมือน เหมือนหินไง ฮะ
อ่ะ แข็งแรงครับไป
แข็งแรงสู้ๆ นี่เขาหว่าน
เออเอาเรื่องเฮ้ย
ดีจังเลยเนาะ เหมือนฟื้น ฟื้นดินสมัยให้เป็นสมัยก่อนอะเนาะ
ใช่โหเฮ้ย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 
ฮะ ไม่ไหวเหรอ
ไหวไหมเนี่ย ลองดู ลองดู
อ่า หว่านทั่วๆเลย นี้เราต้องหว่านปีหนึ่งกี่รอบ
เฮ้ยหวานง่ายหวานง่าย โอ้แต่ฝุ่นว่ะ
แล้ว เขาบอกปีหนึ่งสองรอบเหรอ ใช่ไหมจ๊ะ
น่าต้องใส่แมสหน่อยป่ะเนี่ย
โอ้เป็นฝุ่นเลยเนาะ เป็นผง
ฝุ่นว่ะ
อ๋อ ที่ดีต้องใส่แมสนะคะ อืม
มีแมสไหมเอ่ย
หว่านกลางฝนเลย ไปหาแมส ไปหาแมส
ต้องใส่แมสหน่อย
เราเปิดน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็หว่านปุ๋ย จริงๆเราปิดน้ำก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็หว่าน แล้วก็รดน้ำ ตัวปุ๋ยเขาก็จะอยู่อย่างนี้ เรารดน้ำไปก็กินไปนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ดินก็ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราหว่านปุ๋ยบ้าง ฉีดยาบ้าง อาจจะทำให้แร่ธาตุหดหายไป ก็ต้องฟื้นดินหน่อย ฉีดสารบ้าง ยิ่งคนที่ทำสารแล้วลงดินนะคะ ไม่ว่าน่าจะต้องฟื้นดินหน่อย
โอ้หนักเอาเรื่องนะฮะ
จ้ะ
เมื่อกี้ต่อ
หมดแล้วหนึ่งกระบุง
ได้กี่ต้นวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง สิบต้น
เฮ้ยต้นละสองโลเลยเหรอ
เยอะไปเหรอ
อ๋อมันยี่สิบห้าโลหมดแล้วน่าจะเหลือฝั่งนู้นแหละเราต้องหว่านก็หว่านไปเถอะหมดก็หมดซื้อใหม่
จ้ะ
เพราะว่าก็ไม่เคยก็คือแปลงนี้ถ้าหว่านไปสองลูกก็แค่สามพันกว่าบาทเอง <laughs> ใช่หมดหมดสักสี่ห้าพันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จ้า จ้า เดี๋ยวเขาให้หว่านปีละสองครั้งเหรอ
ใช่
หว่านสี่เลย สองเท่าเลย ไม่ใช่อะไร รักลำไย
<laughs> เราจะหว่านเดี๋ยวเราจะหว่านต้นนู้นนะครับเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วต้นมันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นใบแก้วได้เดี๋ยวเราจะหว่านหนักมือกว่าแปลงอื่นนิดนึงให้ต้นอื่นนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับฝั่งนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าเรามา <laughs> ฝั่งนู้นวันนี้พอครึ่งฝั่งก่อน
อืม จ้ะ
นะครับก็ถือว่าหวานหวานง่ายอยู่นะฮะ
เปียกหมดเลยหนาว หนาวไหม หนาวไหม
หวานหวานง่ายไม่หนาวครับอากาศกำลังดีก็ถือว่าสนุกสนานครับกับการทำสวนปีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆไปให้ท่านรู้เรื่อยๆนะครับในช่วงทุกๆระยะที่เราทำอะไรกันในแต่ละวันนะครับ
ค่ะ ซึ่งปีนี้เราทำหลายแปลงนะทำมีแปลงพักปีทำไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีแปลงที่ทำพร้อมๆกับ
ครับ
สมาชิกเรา
ใช่
หลายแปลงเลย เพราะฉะนั้นก็
แล้วก็ที่โจทย์หลักก็คือแปลงที่ดกปีที่แล้วครับ
ใช่
เราต้องมาบำรุงกันนะครับ
ใช่ เริ่มไปด้วยกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงปีนี้ต้องออกดี
แน่นอนครับ
ลดความเสี่ยงในทุกๆปัจจัยที่จะทำให้ลำไยออกไม่เต็มออกไม่ดีเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าใครมีลำไยเยอะแล้วพอที่จะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ไร่แล้วยังไม่เคยสัมผัสลำไยร้อยตันเดี๋ยวปีนี้เรามาลุยกัน
จ้ะ
ผมเชื่อว่าท่านได้ร้อยตันแน่นะครับไปก่อนครับ